สวัสดีครับ Gigkok Wallet Channel แหล่งเรียนรู้รายได้ออนไลน์สำหรับวันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาอยู่กับ Hyra Network เป็น Airdrop ในส่วนของ DePIN ก็คือการแชร์หรือการแบ่งปันทรัพยากรของเรานั่นเองเนาะ แต่ลักษณะพิเศษของเจ้าตัว Hyra นี้จะเป็น DePIN ที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างจาก DePIN ตัวอื่นค่อนข้างชัดเจน เขาเป็น DePIN ที่เป็นในส่วนของ AI และก็ เป็นบล็อกเชนด้วย ซึ่ง เขาก็มี chain เป็นของตัวเอง มีกระเป๋าเป็นของตัวเอง ที่เป็น ระบบเว็บ 3 สามารถ swap เหรียญต่างๆได้ เดี๋ยวในส่วนของตรงนี้ผมจะ ลงรายละเอียดให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกัน ลิงก์สมัครอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ทำการสมัครได้เลยเนาะ การสมัครจะสมบูรณ์ได้นะครับ แล้วมีฟังก์ชันให้เพื่อนๆครบ เพื่อนๆจะต้องเข้ามาทำ KYC ก่อนเนาะ สำหรับผมก็ยังไม่ได้ทำนะ เพื่อนๆก็กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำภายหลังอีกทีหนึ่ง เพื่อนๆก็มาทำตรงนี้ให้ครบจบเลยนะ แล้วยังสามารถเชื่อมต่อกับ Telegram ได้นะ ก็คือไปเปิดโหนดขุดที่ Telegram ก็ได้ เพื่อนๆก็ลิงก์เชื่อมต่อ ไปที่ตรงนี้เลยนะครับ เปลี่ยนภาษาได้นะ แล้วการหาเหรียญสะสมเพิ่มเติม ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะ เพื่อนๆก็เปิดอัตโนมัติตรงนี้นะ แล้วก็เริ่มตอนนี้เลย ระบบมันก็จะรันอัตโนมัติเลยนะ โมเดลนี้เป็นโมเดล Training AI เนาะ คือเขาจะส่งรูปภาพหรือว่า Object ต่างๆ มาให้เราครับ แล้วเราก็ใช้ทรัพยากรของเครื่องเรานะ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi พื้นที่1 จิก CPU และ NPU เนาะเขาก็จะใช้ทรัพยากรตรงนี้ของเราเนาะ พอ Training AI ครบแต่ละบทเรียนแล้วใช่ไหม เราก็ได้รางวัลตามนี้เลยนะ อันนี้คือเพื่อนๆ เปิดแบบอัตโนมัติคือ Training อยู่ตลอดเวลา ใช้เวลาในการ Training ประมาณ 15-35 วินาทีเพียงเท่านั้นเนาะ มันก็จะมีเวลาบอกอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้คือระบบกำลังส่งรูปภาพมาให้ Training นะ AI ก็ Training พอเสร็จปั๊บเราก็ได้รางวัลไปอย่างนี้ แล้วการปิดนะครับ เพื่อนๆก็ปิดแบบนี้เลยนะ ก็ยืนยันเลย อันนี้คือไม่เปิด หรือเพื่อนๆอาจจะมาทำเป็นเคส ไม่ได้เลือกทั้งหมดเนาะ ก็กดเข้าไปอย่างงี้นะ มันก็จะทำแค่รายการเดียว ก็เรียบร้อยประมาณนี้นะ อันนี้คือกดเองเป็นรายการรายการไป แล้วการเปิด node นี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องเข้ามาเปิดอยู่เรื่อยๆนะ ก็กดเรียกร้องตรงนี้เลย อันนี้คือผมขุดไว้ก่อนนั่นนะ ก็คือ 12 ชั่วโมงนะครับ มาเปิด node ตรงนี้อีกทีหนึ่ง วันหนึ่งเพื่อนๆ ถ้าทำ2รอบใช่ไหมครับ ก็จะได้ 20 Hyra เนาะ แล้วก็จะมีเช็คอินประจำวันนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนตรงนี้ขึ้นไปนะ ก็จะมีรางวัลต่างๆนะ ก็กดเข้ามาเช็คอินได้เลยนะครับ มีให้เราเช็คอินทุกวันเนาะ ก็จะมีการดูโฆษณาต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้ามาดูโฆษณาได้เลยเนาะเขาก็จะมีโฆษณาให้เราดูอยู่เรื่อยๆ แล้วเพื่อนๆก็รับรางวัลไป แล้วในส่วนของโซเชียลมีเดียนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาเชื่อมต่อกับโซเชียลมีเดียต่างๆเนาะ ก็ได้รับรางวัลเหล่านี้ไป ในส่วนนี้เป็นส่วนที่เพื่อนๆเข้ามาทำฟรีเนาะ แล้วทีนี้มันจะมีแบบที่ไม่ฟรีไว้นะ เพื่อนๆกดเข้ามาที่ตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้มันจะเป็น Cloud Node ก็คือไม่ได้ใช้ทรัพยากรของเพื่อนๆเนาะ ระบบเขาจะมีทรัพยากรที่ตั้งไว้ในระบบ cloud เพื่อนๆก็สามารถมาซื้อ node ตรงนี้ได้ ก็กดเข้ามาที่ตรงนี้นะ
มีด้วยกันทั้งหมด 4 แพ็กเกจนะ
ราคาก็ปรากฏอยู่ตรงนี้ในแต่ละแพ็ค รางวัลที่เพื่อนๆจะได้ก็ตามนี้นะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็กดเข้าไปชำระได้เลย แต่ถ้าหากเพื่อนๆมีเป็นเหรียญ USDT ก็สามารถชำระได้นะ แต่ว่าเราจะต้องเข้ามาที่เว็บไซต์หลักของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ ก็ให้เรา connect กับกระเป๋าที่เป็นเว็บ3เนาะ พอเชื่อมปั๊บมีเงินในกระเป๋าก็เข้ามาที่ node ก็กด buy ได้เลย พอเพื่อนๆกดชำระปุ๊บระบบก็จะไปตัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆที่เพื่อนๆได้ลิงก์กับกระเป๋าเว็บ3ไว้นะสำหรับเหรียญ Hyra ตอนนี้นะ เพื่อนๆสามารถเอาไปซื้อลอตโต้ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของลอตโต้ Hyra ไว้ให้นะครับ ก็เป็นในส่วนของ Hyra Lambo เนาะเขาจัดมาหลายรอบนะ รอบนี้ก็เป็นครั้งที่ 589 นะครับ ก็เหลือเวลาอีก 1 วันเนาะวิธีนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาที่ซื้อตั๋วตรงนี้
ในแต่ละรอบซื้อตั๋วได้ 4 ใบนะครับ
เพื่อนๆก็เลือกตัวเลขเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะกดสุ่มให้ดูนะครับ ก็ใช้ด้วยกันทั้งหมด 4 เหรียญเนาะ จากนั้นก็ดำเนินการต่อเลย จากนั้นก็ยืนยันนะครับ ไม่สามารถซื้อได้เนาะ เพราะว่าอะไร ยังไม่ทำ KYC นั่นเอง สำหรับ การเข้ามาเก็บเหรียญเนาะก็จะมีทั้งสายฟรีที่ผมได้แนะนำไป แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเข้ามาลงทุนเนาะก็สามารถทำได้ ทีนี้การลงทุนที่เกิดขึ้นนะมันย่อมมีความเสี่ยง ฉะนั้นถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเสี่ยงเกี่ยวกับการลงทุน เดี๋ยวผมจะอธิบายมันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงประมาณไหนเนาะ อันดับแรกเลยนะครับ Hyra Network อ่ะเขาเป็น AI นะ คือเพื่อนๆ สามารถคุยแชทตรงนี้ได้เลยนะ ก็จะมีการตอบคำถามต่างๆนานา หรือเพื่อนๆไม่เข้าใจระบบของ Hyra Network นะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะคุยกับ AI ตรงนี้ได้เลย แต่มันไม่ได้มีแค่เท่านี้นะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูว่าระบบเขามีอะไรบ้าง Hyra Network นะครับ ก็จะเป็น AI ที่เป็นบล็อกเชนนะ คือเขาสร้าง chain ของตัวเองขึ้นมา จะเป็น layer 3ที่บอกไว้ตรงนี้นะ หลักๆที่เราเข้ามาทำนะครับ ก็เป็นการฝึกอบรม AI ให้กับระบบเนาะที่เราได้ทำไปก่อนนั่นนะครับ ที่เขาส่งรูปภาพส่งบล็อกส่งข้อความมาให้เรา แล้วเราก็ประมวลผลกลับไป แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆเนาะ ก็จะเห็น ตัวสัดส่วนนะครับ ที่เขา บอกไว้ทั้งหมดนะจำนวนเหรียญทั้งหมดนะครับ มีอยู่ที่ 50,000 พันล้านเหรียญนะ แล้วเขาก็แบ่งสัดส่วนไว้ตามนี้นะ ระบบนิเวศที่แบ่งให้กับชุมชนนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก AirDrop หรือกิจกรรมต่างๆ ที่พวกเราทำไปในการขุดในการฟาร์มนะครับ มีอยู่ประมาณ 60% ตามนี้นะ แล้วทีนี้เรามาดู roadmap ของตัว Hyra Network นะ เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อปีนี้เองนะ quarter ที่1 quarter ที่ 2 ก็ผ่านไปแล้วนะ ตอนนี้คือมาอยู่ที่ quarter ที่ 3 เนาะ แล้วก็ run ไปถึง quarter ที่ 4 แผนการเดียวกันนะ ก็คือใน quarter ที่ 3 กับ quarter ที่ 4 นะครับ แล้วก็จะมี Hyra Swap หมายความว่าเพื่อนๆสามารถเอาเหรียญอะมา swap ที่นี่ได้ ก็มีโอกาสนะครับว่า เหรียญ Hyra นะครับ จะ ปล่อยออกมา แล้วมีราคาในช่วง quarter ที่ 3 หรือ quarter ที่ 4 ฉะนั้นเพื่อนๆก็ เก็บไว้ เอาไว้พร้อมขายภายในปีนี้ได้เลยเนาะ roadmap ก็ยัง run ต่อและพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ 2026 2027 2028 2029 2030 เนาะโอเค ทีนี้เราไปดูผลิตภัณฑ์ของเขานะว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราก็มาดูที่ทรัพยากรเนาะ แล้วก็มาดูที่ระบบนิเวศนะ ตัวนี้นะครับเป็น Hyra Scan Hyra Scan ก็เหมือน Ethereum Scan เหมือน BSC Scan Tor Scan ก็คือเป็นการรายงานการทำธุรกรรมของ Hyra Network บนบล็อกเชนนั่นเองเนาะ พอเรากดเข้ามานะครับ มันก็จะมีรายการ transaction อยู่ตรงนี้เนาะ เพื่อนๆสามารถเอา เลขที่กระเป๋ามาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็สามารถดูได้นะว่าเงินเราโอนไปไหนบ้าง อันนี้ในส่วนของ Hyra Scan เนาะ ตัวถัดมานะครับ จะเป็น Hyra AI ก็คือตัวที่เพื่อนๆเข้าไป สะสมเหรียญนั่นแหละ แล้วในส่วนของ Hyra Mega นะ Hyra Mega นะครับ มันจะเป็นเหมือนพวก gen วิดีโอ gen ข้อความเป็นภาพ gen content อะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนพวก Chat GPT อ่ะ มันจะอยู่ที่นี่หมดเลยเนาะ มันก็จะมีทั้งของฟรีทั้งเสียตังค์ใช่ไหมครับ แต่การเสียตังค์เนี่ยเราสามารถใช้เหรียญ Hyra นะครับชำระที่ตรงนี้ได้เลยนะ ทีนี้เราไปดูตัวถัดไปนะครับ Hyra Bid ก็คือการประมูลสินค้านะ เพื่อนๆมีสินค้าที่จะมาเปิดประมูล หรือจะเข้ามาประมูลก็เข้ามาที่ Hyra Bid ได้เลยเนาะ ไปดูตัวถัดนะครับ Hyra Wallet Hyra Wallet ก็เป็นกระเป๋านั่นเองนะ กระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋า Web 3นะ ซึ่งเก็บเหรียญได้หลากหลาย chain และเพื่อนๆสามารถที่จะ swap เหรียญได้หลากหลาย chain เช่นกัน แล้วเขาก็ยังมีการเปิดขายบัตรด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะได้เป็นบัตร credit card เพื่อที่จะเอาไปชำระเงินได้ทั่วโลก ก็สามารถที่จะสั่งซื้อบัตรได้เลย ระบบที่วางโครงสร้างไว้ก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะ ถ้าหากเพื่อนๆมองแล้วดูมีอนาคต เราก็อาจจะสร้างมูลค่า ด้วยการเข้ามา ทำฟรีได้นะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆมองว่าอยากจะเข้ามาลงทุนใช่ไหมครับ จะมาเปิด Cloud Node เพื่อนๆก็เข้ามาได้เลยเนาะ ก็กดที่ Quantum Node ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Node ตรงนี้นะ แล้วก็ Connect Wallet ได้เลยเนาะ จ่ายเป็นเหรียญ USDT ได้เลย จะเลือกรูปแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ผมมองแล้วว่าเหรียญนี้มีอนาคตแน่นอน เพราะว่ามีโครงสร้างชัดเจน เพื่อนๆจะเข้ามาทำฟรีก็ได้ หรือเพื่อนๆจะเข้ามา ซื้อ node ก็ได้ แต่การซื้อ node เพื่อนๆจะต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนนะ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดพิจารณาก่อนการตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้ง ก่อนที่จากกันไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากกันเพื่อนกดติดตามเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป การแนะนำการสร้างรายได้แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ